สวัสดีครับ สมาชิกสตาร์ทูเดย์ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการซื้อสลากหวยฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 4053 เลขท้าย 2 ตัวบน เลขท้าย 3 ตัวบน 053 2 ตัวบน 53 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 31 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 0775 เลขท้าย 3 ตัวบน 775 2 ตัวบน 75 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 68 และผลการออกสลากหวย ฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 3228 เลขท้าย 3 ตัวบน 228 2 ตัวบน 28 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 35 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคมครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนของหวยฮานอยปกติซึ่งออก 775 มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมได้นำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวคำนวณได้มี 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 หลัก 10 ครับ ผมนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 1560 ครับ 1560 และหลักหน่วยครับ ผมนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ 4 ตัวครับ ใน 4 ตัวมี 1368 ครับ 1368 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วย หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 15 ครับ มาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวบนครับ ผมนำหลัก 10 4 ตัว 1560 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 1368 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 1 1 3 1 6 1 8 5 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 5 1 5 3 5 6 5 8 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 1 6 3 6 6 6 8 0 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 0 1 0 3 0 6 0 8 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดด้วยกันนะครับ มาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับ ส่วนชุดเด่นครับ ผมจะสรุปชุดเด่นนะครับ ตัดจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูนะครับ มาดูหลัก 10 ครับ หลัก 10 4 ตัว 1560 ครับ ผมดึงเลข 5 ครับ ดึงเลข 5 ดึงเลข 0 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1368 ครับ 1368 ผมดึงเลข 3 ครับ ดึงเลข 3 ดึงเลข 8 วางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 5 กับ 0 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 3 กับ 8 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนจากทั้งหมด 16 ชุดนะครับ เหลืออยู่ที่ 4 ชุดครับ 4 ชุดที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 53 58 03 08 ครับ 53 58 03 08 4 ชุดครับ มาลุ้นครับ 4 ชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับ ส่วนชุด 3 ตัวบนครับ มาดูหลักร้อยครับ หลักร้อย 4 ตัวครับ 1469 ครับ 1469 ผมดึงเลข 1 ตัวเดียวครับ ดึงเลข 1 ตัวเดียววางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุด 2 ตัวบน 4 ชุด 53 58 03 08 จะในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้นะครับ 1 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 153 158 103 108 ครับ 153 158 103 และ 108 รวมทั้งหมด 4 ชุดครับ มาลุ้นครับ 4 ชุดนี้เป็นชุดเลขท้าย 3 ตัวบนของหวยฮานอยครับ มาในชุด 4 ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นและชุดรองสมาชิกดูนะครับ ใน 3 ชุดชุด 3 ตัวบนครับ ผมชุดเด่นนะครับ ผมเน้นไปที่ 158 ครับเน้น 158 ครับชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่103ครับรอง103นะครับนี่คือชุด3ตัวบนครับ เด่น158รอง103ส่วนชุด2ตัวบน4ชุดครับเด่นเน้นไปที่58ครับเด่น58รอง03ครับนี่คือชุด เลขท้าย2ตัวเด่นและรองครับเลขท้าย3ตัวบนเด่นและรองหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP สูตรที่ได้คำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับ มาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ2ตัวล่างงวดล่าสุดครับหวยฮานอยพิเศษครับหวยฮานอยปกติออก68ครับ งวดล่าสุดนะครับวันที่14ครับ68ครับซึ่งเป็นผลการออกงวดล่าสุดนะครับ68หลัก10ครับผมนำเลข6คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ในงวดวันที่15ครับได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี1มี2 3 7 8ครับ2 3 7 8หลักหน่วยครับผมนำเลข8คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี1 3 6 8ครับ1 3 6 8นี่คือเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับในหลัก10 4ตัวครับ2 3 7 8ครับผมเน้นไปที่เลข3ครับ เน้นเลข3เน้นเลข8นะครับวางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1 3 6 8ครับ1 3 6 8ผมเน้นเลข3ครับเน้นเลข8นะครับ เน้น3กับ8วางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัว3กับ8จากคู่หลักหน่วย2ตัว3กับ8จะได้ชุดเด่น2ตัวล่าง หวยฮานอยดังนี้ครับในชุด2ตัวล่างที่สุดจับคู่ไว้ก็มี3 3 3 8 8 3 8 8ครับ3 3 3 8 8 3 8 8 4ชุดครับใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นผมเน้นไปที่38ครับ เน้นไปที่38ครับชุดรองมาที่88ครับ ลอง88มาลุ้นครับจะมาตามสูตรไหมครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP สูตรที่คำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี53 58 03 08 33 38 83 88รวมทั้งหมด8ชุดครับใน8ชุดนี้เป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับมาลุ้นครับในงวดวันที่15จะมาตามสูตรถูกไหมครับส่วนชุดเน้นครับ3ตัวบนเน้นไปที่นะครับ158ครับ3ตัวบนเน้น158 2ตัวบนเน้นที่58ครับ เน้น58 2ตัวล่างเน้นไปที่38ครับนี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับ3ตัวบนชุดรองลองไปที่103ครับชุดรอง3 2ตัวบน03ครับ2ตัวล่าง88ครับนี่คือชุดรองครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลข8วิ่งล่างเน้นเลข8จับคู่กัน88อีกชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูล เลขเด่นนะครับหวยฮานอยนะครับ ซึ่งผมได้สรุปชุดเด่นไว้ในชุดฮานอยนะครับมาทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ในชุดเน้นและชุดรอง 2 ตัวครับมี 58 38 03 88 รวมทั้งวิ่งจากพูน 88 เป็นเลขเด่นที่สุดในงวดวันที่ 15 ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำมาลงที่เป็นสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับ จะมาตามสูตรไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับขอบคุณสมาชิกสตาร์ทูเดย์ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ลงที่เป็นสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสตาร์ทูเดย์ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ